คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGN Podcast ผมคิดว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราก็เหมือนกับสูตรเลขคณิตศาสตร์นั่นแหละครับ เรามีตัวแปรตั้งต้นและเรามีคำตอบ สิ่งที่เราค้นหาคือวิธีการที่จะไปถึงคำตอบนั้น วิธีทำและการจัดเรียงตัวเลขให้ถูกต้อง การบวกลบคูณหารที่ถูกวิธี การเรียงลำดับขั้นตอนต่างๆและเอาเข้าจริงๆนะครับ เราทุกคนคงเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าในการที่จะหาคำตอบออกมาได้สักคำตอบหนึ่งจริงๆแล้วมีหลายวิธีมากเลยนะครับ ถ้าเราเอาสี่บวกสี่คำตอบก็คือแปด และถ้าเราเอาสองคูณสี่ คำตอบก็คือแปดเช่นกัน หรือแม้กระทั่งถ้าเราเอาห้าสิบหกมาหารด้วยเจ็ด คำตอบก็จะออกมาเป็นแปดเหมือนกันครับ สิ่งที่แตกต่างกันในโจทย์เหล่านี้ก็คือตัวแปรครับ ถ้าเรามีเลขเจ็ด ทำยังไงเราถึงจะได้เลขแปด เราก็ต้องเอาไปบวกหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเลขยี่สิบสี่ทำยังไงถึงจะได้เลขแปด เราก็ต้องเอาไปหารสามใช่ไหมครับ บางครั้งการที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งความสำเร็จเอาไว้เราอาจจะมีตัวแปรบางอย่างเป็นสิ่งตั้งต้นเป็นต้นทุนของเราและเราต้องการอีกตัวแปรหนึ่งครับที่จะช่วยทำให้เราไปถึงผลลัพธ์หรือความสำเร็จนั้นได้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงค้นหามาทั้งชีวิตลองผิดลองถูกเรื่อยมาแล้วก็ยังไปไม่ถึงสักทีใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พบตัวแปรนั้นที่จะนำคุณไปถึงความสำเร็จ ผมแนะนำว่าให้คุณตั้งโจทย์หรือตั้งต้นที่พระเจ้า ให้จุดเริ่มต้นของคุณเริ่มที่พระเจ้าและถามวิธีการจากพระองค์เพื่อไปถึงผลลัพธ์นั้นขอพระเจ้าเปิดเผยสิ่งที่คุณต้องทำโดยคุณเองก็ต้องร่วมมือกับพระเจ้าเพื่อหาคำตอบนั้นด้วยอาจจะผ่านการเฝ้าเดี่ยวผ่านการอ่านพระคัมภีร์หรือลองปรึกษากับเพื่อนหรือพี่เลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณของคุณก็ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้จะพาคุณไปถึงความสำเร็จเพราะสูตรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคริสเตียนคือการยอมเชื่อฟังและพึ่งพาพระเจ้าครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณพึ่งพาพระเจ้าและทำส่วนของคุณอย่างสัตย์ซื่อคุณจะพบผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมายและผมเชื่อว่าพระองค์จะประทานให้คุณมากกว่าผลลัพธ์ที่คุณตั้งใจไว้อีกนะครับ พระเจ้ามีสิ่งที่ดีที่สุดรอคุณอยู่แน่นอนครับ เมื่อเราเดินกับพระเจ้านะครับพระเจ้าอยากให้เราพึ่งพาพระองค์เพื่อเราจะเดินไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องพระเจ้าจะเป็นผู้ประทานสิ่งดีเพราะมีเพียงพระองค์เท่านั้นที่รู้ว่าเราต้องการอะไรผลลัพธ์ไหนที่ดีและเหมาะสมกับเราพระเจ้าจะประทานสิ่งต่างๆเพื่อให้เราเดินไปถึงเป้าหมายนั้นได้ครับ ขอเพียงคุณเริ่มต้นที่พระเจ้าเชื่อฟังและยอมมอบแผนการทั้งสิ้นให้พระเจ้าเป็นผู้นำคุณ คุณจะพบกับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ และยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคุณให้พระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้น หัวใจและความคิดของคุณจะถูกขยายออก การก้าวไปถึงเป้าหมายของคุณจะมั่นคงขึ้น พระองค์จะขยายความสำเร็จของคุณด้วยความรักของพระองค์ครับ เพียงแค่เราวางใจในพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงรู้แผนการสำหรับเรา เป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพและอนาคต ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเราแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้ครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ